ก็สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็ ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ ตัวใหญ่นะฮะส่งหัวแก้มแล้วก็ R9 ใหญ่ คลิปนี้จะเป็น R9 เล็กนะครับทั้งหมดมี7เล่มนะครับผม ก็ มีไม้พยุงนะครับติดกับพี่นะเล่มหนึ่งนะครับ ก็ ไม้ตาลหินนะครับ ก็เป็นไม้แข็งนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นชิงชันนะครับติดกับพีนะครับจะมีรอยมอดอย่างเงี้ยนะครับ รูมอดนะครับอุดแล้วนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละเล่มกันนะฮะ ก็ เล่มละ550รวมส่งนะครับผม เก็บไปทางเหมือนเดิมครับเพิ่ม50 บาทนะครับผม ไม่อยาก โดนค่า จะส่งเพิ่มก็โอนนะครับ ถ้ากลัวจะโดนโกงก็ยอมเสีย50 บาทนะครับเก็บปลายทางนะครับผม ก็ดูความยาวนะฮะเบอร์1นะครับ ยาวตั้งแต่หัวลงมานะครับ ก็อยู่ที่25 เซนครึ่งนะครับผม คมขวานนะครับ7 เซนนะครับ7 เซนนะครับผม คมขวาน7 เซนนะฮะ ด้ามไม้พยุงนะฮะ รับคมแล้วนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ขวานเจาะนะครับเหล็กชิ้นเดียวนะครับผม เป็นขวานจิ๋วนะครับขวานเล็กนะครับ ไว้พกพานะครับ โชว์ได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับติดกับพีนะครับผม พยุงติดกับพีนะ มีเล่มเดียวนะครับพยุง ไม่มีไม้นะครับพอดีมันมีเศษๆอยู่นะฮะ ก็ได้เล่มนี้ออกมานะครับ เล่มละ550ตัวนี้เป็น อุ๊ยโอ้โห โดนไปแล้วไหม เผลอไม่ได้เชียว นี่ไม้ตาลครับผมตาลหินนะครับมีเล่มเดียวนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนนะครับผมเหล็กแหนบชิ้นเดียวนะครับเผาแดงๆแล้วก็ ตอกรูนะครับ เจาะรูนะครับผมไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ตา R9 นะครับตัวนี้ ก็ หัวจิ๋วนะเล็กสุดนะครับ เล่มต่อไปนะครับเป็น ไม้เข็งนะครับผม ไม้เข็งแถวอีสานเรียกไม้เข็งนะครับ ไม้เข็งไม้เข่งเรียกคล้ายๆกันนะครับ ก็ลวดลายประมาณนี้นะครับ นะ เล็กกระทัดรัดดีนะครับ เอาไว้ติดเป้เดินป่าได้นะครับผมแคมปิ้งสบายนะครับ ก็ได้ทั้งสับทั้งตอกนะครับสารเนี่ย ตอกหมุดได้นะฮะ เขาเรียกอะไรนะ สมอตอกสมอได้นะฮะ ก็ ไม้ชิงชันนะครับ จะติดกระพี้นะครับเราจะเป็นมอด รูมอดนะครับผม ไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยใบเลื่อยนะครับแต่อัดไปแล้วนะครับ ผมอัดไม้เข้าไปแล้วนะฮะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ก็ให้ราคาเดียวกันนะครับ550ทุกเล่มเลยครับผม รับคมเรียบร้อยนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ จากเล่ม2นะครับจากเล่ม2ก็ยาวอยู่ที่29เซนนะครับผม ด้ามนะครับ29 30เซนอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็เบอร์4นะครับความยาวก็เนี่ยฮะประมาณเนี้ย29 30นะครับ ก็ความยาวไล่เลี่ยกันนะครับผม ก็เล่มที่5นะครับ นะ เล่มละ550นะครับเลือกชมพิจารณากันดูนะครับชอบแบบไหนนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกเล่มนะครับผม ใช้งานจริงได้ครับ พกพานะครับติดบ้านติดรถครับตั้งแคมป์เดินป่านะครับไม่ผิดหวังครับผม ก็เบอร์6ผ่านไปนะครับแล้วก็เบอร์7นะครับ เสียดายนะครับไม้ มันเป็นรูมอดนะครับไม่งั้นก็สวยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับถ้าเอาใช้งานจริงๆนะครับ ไม่มีแตกนะครับ มีแค่รอยมอดนะครับผม ตำหนิอย่างเดียวก็คือรอยมอดนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ทรงก็คล้ายๆกันนะครับก็ท้ายด้ามก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะตรงท้ายด้ามนะครับชอบแบบไหนก็ลอง ชมกันดูครับ นะฮะ ก็มี7เล่มนะครับ550ครับผมโอนก่อนส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางมันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับผมเพิ่ม50 บาทนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์ 098-794-6165 นะครับ ID LINE นะครับ R9N SHOP เลข 2 ข้างหลังนะครับผมไม่ต้องใส่แอดนะครับ ก็แอดไม่เป็นก็โทรมานะครับผม เดี๋ยวผมแอดกลับได้ครับ ก็แคปไว้นะครับ ก็ ชอบเล่มไหนนะครับก็เรียงตามเบอร์ครับผม เบอร์ 1 2 3 4 5 ถึง 7 นะครับ ก็ ชุดนี้ขวานหมดชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ น่าจะไม่รู้อีกกี่วันนะครับก็ค่อยๆทยอยทำไปนะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับที่เพิ่งลงคลิปก่อนหน้าไปนะฮะก็เหลืออยู่2เล่มนะครับท่านใดสนใจก็ รีบทักกันเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามานะครับผม เหลืออยู่เบอร์ 1กับเบอร์ 4นะครับ เบอร์ 1กับเบอร์ 4นะครับชุดก่อนหน้านะครับ ก็ แล้วก็ชุดนี้นะครับ R9 จิ๋วนะครับผม ก็ถัดไปก็จะเป็นงานมีดแล้วนะครับก็อาจจะทิ้งช่วงประมาณ 2-3 วันนะครับผมค่อยมาลงใหม่อีกทีนะฮะ ก็ ต้อง ใช้เวลาทำสักหน่อยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมกันมาโดยตลอดแล้วก็อุดหนุนนะครับ ก็ชื่นชอบในผลงานก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผม วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ